มาครบ ทุกหลักบน งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 งวดที่แล้วมาครบนะครับมี 503 ด้วย ว่าจะไม่ลงต่อสูตรนี้ครับเพราะว่ามันเสี่ยง แต่มีคนขอมา หลังใหม่เยอะเลยครับ จะรอดูชม สูตรนี้ ก็เลยจัดให้ครับ ยังไม่วิเคราะห์นะครับให้ดูกันไปก่อน ไม่บอกว่าเป็นแนวทางนะครับ อยากจะดูก็ อาจารย์ลงให้ดูครับ เดี๋ยวหาว่า ติดตามไม่ได้อีกสูตรที่เคยเห็นนะครับ เอาละ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ว่างวดนี้จะเป็นตัวไหนบ้าง งวดที่แล้วมาครบแล้ววันนี้จะมา ต่อหรือไม่ จากที่อาจารย์ทำไว้ทั้งหมด12นะครับ แต่พอทำย้อนไปอีกมันก็เข้าเกือบ20งวด แล้วก็ทำย้อนไปอีก ก็มีบางงวด ที่ไม่มาสักตัวเลย อันเดี๋ยวเราไปดูงวด ตั้งแต่เริ่มต้นก่อนนะครับว่างวดที่1นะ เนี่ยเริ่มแต่งวด69นะ จุดนี้ได้979มาเข้ามา7งวดที่76 7 0 6 7 9 0 1 3 5ออก063มาครบนะครับ063วันต่อมาครับออก395มี3มี9มี5ครบ ต่อมาครับ902 3468ออก603มาครบ ต่อมาครับ1245680ออก626ต่อมาออก481ยังมาครบ3ตัวอยู่นะ ต่อมาครับออก598นะ มาครบ วันที่76ออก116ก็ยังมาครบ77นะ6790มาครบ690ต่อมานะครับ8912357 6593ต่อไปครับออก504มี5054 504ครับ งวดที่80นะ งวดที่แล้วนี่เองครับ0134579มาครบครับ503งวดวันที่ ต่อไปครับ คืองวดวันที่16กรกฎาคม67นะ5689024มาครบ สำหรับคนที่ อยากจะรู้ห้อง VIP ของอาจารย์ บางงวดก็ลงให้ดูบางงวดก็ขี้เกียจลงครับ อย่างงวดนี้ออก503นะครับ หลัก10บนก็มี0ด้วยนะครับ นี่อาจารย์ฟันตรงไป30ออกตัวกลับ3ตัวหน้ารางวัลที่1หลักแสนหลักหมื่นหลักพัน ก็มาครบนะ เพราะฉะนั้นรางวัลที่1ก็อยู่ไม่ไกลกันแล้ว อันนี้ล่าง1กับ8ออก89นะ นี่ล่างก็128จน780มา8ออก89นี่หลักพัน รางวัลที่1นะ873รอง4นะ เนี่ยอาจารย์เน้น8รอง40ไว้ รางวัลที่1นะ434นะ503หลักพันก็คือ4ถูกต้องนะครับ นี่หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นออก434นะ หลักหมื่นอาจารย์ให้ตัวเดียวเลย3ตัวเดียวเลยนะครับดิ่งลงมา นี่ 3ตัวเดียวเลยครับออก4 3 4หลักแสนก็ให้4นะครับ มี4กับ2มา4ครับเพราะฉะนั้น รางวัลที่1ก็เกือบถูกแล้วนะ4 3 4นี่หลักหมื่นหลักแสน ก็4หลักหมื่น3หลักพันก็4เด่น10หน่วยบนก็จุดนี้นะครับ935 690เนี่ย3จับ0 3003นะครับ อาจารย์ไปเด่น9093มี30ด้วยที่ให้เล่นอยู่นะ แต้มล่างก็ตรงจุดนี้ครับ7แต้ม เด่น7 8 3แต้ม เนี่ยดิ่งลงมาเนี่ย300งวดนะ7แต้มนะออก8 9ก็7แต้ม7แต้มนะ นี่แต้ม10หน่วยบน3กับ9 3กับ9แต้มนะครับ เน้น9 3 9นี่ตรงนี้300งวดเหมือนกันนะ3 9แต้มนะครับ3แต้ม9แต้ม ออก03นะครับก็ออกที่3แต้มนะ ในล่างนี้ให้ตัวเดียว9เลยนะครับ9เนี่ยครับ งวดวันที่1กรกฎาคมให้9นะ งวดต่อไป ตามติดได้เลยครับสมัครได้เลยครับ โอเคนะครับให้ดูกันพอ ประมาณนะครับแอดไลน์รายปีไปเลยครับ รายปีครับจะได้ต่อเนื่องกันเลยนะครับ ส่วนรายเดือนสมัครที่ คำว่าสมัครที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ใต้คลิปวิดีโอ นี่เราก็มาถึง สูตรนี้ครับ ที่ตามต่อกันนะทั้งหมดอาจารย์เอามาให้ดู81 80งวดนะ งวดที่แล้วก็ยังเข้าอยู่นะ0 1 3 4 5 7 9งวดใหม่นี่5 6 8 9 0 2 4 เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า80งวดที่อาจารย์เอามาให้ดูนี่ เนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่งวดนี้ครับ เมื่อกี้69ใช่ไหมย้อนไปอีกก็มาครบอยู่นะ หลังจากนั้น มาแค่110มาแค่100มาแค่หน่วยตัวเดียวนะ ต่อมามาครบมาครบ นี่มา2ตัว อันนี้ก็มาครบอันนี้มาแค่ตัวเดียวนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ดูกันนะครับ มา3ตัว3ตัว3ตัว2ตัว2ตัว2ตัวนี่ก็3ตัว นะครับมี2ตัว3ตัว นี่ มันมีอยู่งวดนึงครับที่ไม่มาสักตัวเลยคืองวดนี้ นี่ ออก171นะ นี่ งวดนี้ที่มันไม่มาสักตัวเนี่ย มันออก171นะ ออก171วันนี้ไม่มาเลยนะครับ นอกจากนั้นก็มาครบอยู่นะ171วันนั้นออกไม่มา ในวันนี้ครับ5689024หวยออก171นะหามเลยไม่มา โอเคครับ เรามาว่ากันงวดปัจจุบัน งวดวันที่16กรกฎาคม67 5689024จะมาสักตัวไหม นั่นนะ โอเคนะครับ ได้ดูกันแล้วนะ ตามต่อเนื่องนะครับมาครบ ทุกหลักบนนะสูตรที่1นะ เดี๋ยวจะมีสูตรที่2มาเพิ่มเติมให้นะครับ กดติดตามไว้นะครับ ดูแล้วถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้ครับ คนทำก็เหนื่อยละมึน อยากจะให้ดู ที่ชี้แนะไว้ให้ครับ มีให้ดูเยอะแยะครับใน YouTube ไปเลือกเอา ของอาจารย์ก็เป็นประมาณนี้ เห็นกันอยู่ พอเชื่อถือได้ บ้างไม่ได้บ้างนะครับแต่ VIP นี่ นะ นี่งวดที่แล้ว9ตัวเดียวนะ วันนี้จะเป็นตัวไหนครับงวดใหม่นี่16กรกฎาคม โอเคครับสวัสดีครับ